มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
ที่ก็เริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถา
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ม เกิ ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ถึงวันแตกสลีายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเรา จะได้เปรมปร
ทิ้งไปแห่งไหลหลง
ี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกรากิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แข็ง กายจนหิวโหยร่องรอยสุดทรงเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ
แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
พระ พ้นพ้น
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเวียนจบ ของจักรวาล
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
หนทางที่จะว่ายผ่าน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
วัฏ สงสารทำกลาง
ย่อมนำความสุขมาให้
ลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
แสงกินที่ดีนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและลืมหลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
จะคงสำเนียงเป็นพินไหม
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
แต่แสงกินที่ตั้งขึงเธอเรียกให้ตึงจนลาไป
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม
คือทุกราวีเกลื่อนใจ ไปใน
ท่านสาธุชนคนนี้ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน คนเราที่ประสบผลสำเร็จ ในชีวิตในหน้าที่การงานทุกวันนี้นี่ ความคิดเห็นอันถูกต้องนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง คือถ้าเรามีความคิดเห็นอันถูกต้อง หรือทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิคือความคิดเห็นอันถูกต้องแล้วนี่ การดำเนินชีวิต ก็จะเป็นไปในถนนสายแห่งความถูกต้องดีงาม ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดตลอดเลย แต่ถ้า มีความเห็นผิดมีความคิดเห็นที่ผิดแล้วนี่การดำเนินชีวิตก็จะผิดพลาดทันทีเลย อย่างเช่น องคุลิมาน นี่ตอนแรกนี่ท่านเป็นลูกปุโรหิตนะแล้วก็ถูกส่งไปเรียน หนังสืออยู่กับอาจารย์ทิสาปาโมกเรียนหนังสือเก่ง จนกระทั่ง ลูกศิษย์ด้วยการอิจฉาริษยาก็เลยไปเป่าหูอาจารย์บอกว่า เนี่ยอหิงสกะนี่อหิงสกะนี่ จะ จะยกตัวเป็นใหญ่แทนอาจารย์นะอาจารย์ต้องรีบกำจัด นะอาจารย์ก็กลัวจะ ตกอับก็เลยบอกอหิงสกะว่า วิชาต่างๆที่อาจารย์สอนให้เนี่ยหมดแล้ว มีวิชาหนึ่งถ้าอยากจะได้นะเป็นสุดยอดของวิชาเลย เจ้าต้องไปฆ่าคน ฆ่าคนแล้วก็ตัดนิ้วมาให้ได้ 1,000 นิ้วนะถึงจะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเรียนวิชานี้ อหิงสกะก็ มีความเข้าใจอย่างนั้นนะคือไม่คิดว่าไม่ได้คิดอะไรนะอาจารย์เป็นคนบอก อาจารย์เป็นคนบอกนั้นก็อยากได้วิชาที่สูงสุดก็ไปเลยก็ไปฆ่าคนฆ่าคนไม่รู้ฆ่าเท่าไหร่ ไม่ได้นับไว้นะคงจะฆ่าเยอะเลยล่ะต่อมาก็คิดได้ก็เลยฆ่าแล้วก็ตัดนิ้วเอามาห้อยคอไว้ก็เลยชื่อว่าองคุลิมาน นะแต่มาเจอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าชี้ทางสว่างให้ ว่า หยุดก่อน องคุลิมานนี่ไล่พระวิ่งไล่ถือดาบวิ่งไล่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ วิ่งไล่พระพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้าตรัสเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด หยุดอะไรยังวิ่งอยู่เลยเราหยุดทำบาปแต่เธอยังทำบาปอยู่ นะเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นทันทีเลยนะก็หยุดทำบาป หยุดทำบาปแต่เราหยุดทำบาปแต่เธอยังไม่หยุดโอ้เรายังทำบาปเนี่ยเกิดได้ข้อคิดเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งขออุปสมบทแล้วก็ปฏิบัติธรรมต่อได้เป็นพระอรหันต์เห็นไหม คนเรานี่ถ้ามีความคิดเห็นอันผิดผิด ความคิดเห็นอันผิดผิด นะก็จะปฏิบัติผิดทันทีเลยเหมือนลูกเหมือนหลานเยาวชนของเราในสมัยปัจจุบันมีความคิดเห็นที่ผิด นะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางคนก็มีความคิดเห็นดีมากเลยความคิดเห็นอันถูกต้องประพฤติปฏิบัติธรรมความคิดเห็นอันถูกต้องนี่หลวงตาขอเน้นย้ำว่าจะต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักศีลหลักธรรม ถ้าปราศจากหลักศีลธรรมแล้วนี่จะผิดทันทีเลย เอา ผิดยังไงล่ะหลวงตาเอาเช่น ถ้าเรามีความคิดเห็นว่า ทำดี ทำดีแล้วดีทำดีได้ผลดีทำชั่วได้ชั่วคือความคิดเห็นอันถูกต้องในทางศีลธรรม ถ้าเรามีความคิดเห็นว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะ มีความคิดเห็นผิดแล้วอย่างเนี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะเอาหลวงตาเอาความคิดเห็นตัวเองไปตัดสินคนอื่นได้ยังไง ในสมัยทุกวันนี้ เขาไม่ยอมรับกันนะอ้าวมีคนคอมเมนต์หลวงตามาว่าอย่างนี้ คือตามที่หลวงตานำมาพูดให้ฟัง ว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นนะคือพูดตามสภาวะที่เป็นจริงนะพูดให้ฟังตามสภาวะที่เป็นจริง เยาวชนที่ศึกษาดีปฏิบัติดีมีความเห็นอันถูกต้องดีงามเป็นแบบเป็นอย่างก็เยอะแยะเลยแต่ว่าเยาวชนที่มีความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องเขาดำเนินชีวิตด้วยความไม่ถูกต้องก็เยอะแยะมากมายเยอะแยะ ในตามถิ่นชนบทก็มีเยอะแยะในบ้านในเมืองของเราก็มีเยอะแยะ อย่างตามชนบทนี่มีไหมเอามีเยาวชนที่เห็นว่ายาเสพติดนี่ ยาเสพติดไม่ใช่สิ่งทำลายชีวิตแต่ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตสดชื่นแจ่มใสโอ้โลกนี้มันมีความสุขจังเลยพอดื่มน้ำกระท่อมพอสูบกัญชาพอกินยาบ้านี่ก็มีเยอะแยะ โลกนี้มันสดใสจังเลยนะด้วยการทำลายข้าวของของคนอื่น ก็ไปทำลายข้าวของคนนั้นคนนี้นี่ ก็มีนี่คือมีความคิดเห็นอันผิด นะโลกนี้มันสดใสจังเลยด้วยการเกียจคร้านทำการงานอย่างนี้ก็มี นะก็มีเหมือนกันนี่คือความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องก็นำพาชีวิตของเขาให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน นะ คนเรานี่ท่านทั้งหลายถ้าใครคิดว่าเราศึกษามาดีแล้วศึกษามาดีแล้ว คนอื่นจะมาว่าไม่ได้ จะมาตำหนิว่าฉันเป็นคนโง่เง่าเต่าตุ่นไม่ได้ มาติไม่ได้มาว่าไม่ได้เนี่ยคือคนนั้นแหละคือคนโง่ล่ะนะคนไหนที่บอกว่าตัวเองฉลาดที่สุดในโลกฉันฉลาดคือคนโง่แต่ถ้าใคร มาบอกว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองยังโง่รู้ว่าโง่ก็ยังรู้เป็นคนโง่ก็รู้ว่าตัวเองโง่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ายังมีโอกาสที่จะเป็นคนฉลาด นะคือยอมรับฟัง คำชี้แนะตักเตือนของผู้รู้ทั้งหลาย ของผู้รู้ทั้งหลายเยอะแยะเลยผู้รู้นักปราชญ์ราชบัณฑิตแม้กระทั่งเด็กน้อยทั้งหลายนี่เด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็มีประสบการณ์ของเขาแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ จากนะเขาได้เราก็จะได้ความรู้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความคิดเห็นอันถูกต้องนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ผู้มีความคิดเห็นอันถูกต้องแล้วนี่ย่อมหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ นะ พระบาลีก็มีเหมือนกัน สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพทุกขาอุปัจจคูเห็นไหม ผู้มีความคิดเห็นอันถูกต้องย่อมหลุดพ้นจากความทุกข์ ในทางตรงกันข้ามถ้าใครมีความคิดเห็นผิดๆก็จะมีความ ก็จะไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ก็จะมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในการดำเนินชีวิตให้เรายึดถือหลักความถูกต้องเป็นสำคัญจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อย่าเอาความถูกใจเข้าว่าถ้าเราเอาความถูกใจแล้วนี่มันจะเดือดร้อนตามมา เหมือนเราไปฟังเขาอภิปรายไปฟังเขาพูดไฮปาร์คนี่เขาพูดเพื่อความถูกใจถูกใจผู้คนสะใจผู้คน ที่เขากำลังไปหาเสียงใช่ไหมพี่น้องใช่ไหมพี่น้องเอาอย่างนี้ไหมพี่น้องเนี่ยก็เฮ้เฮ้เฮ้ตามกันไป สนุกสนานนะหลวงตาก็เคยไปฟังโอ้สนุกสนานเขาพูดปราศัยหาเสียงนักพูดดังๆในสมัยก่อนต้องตามตลอด ตามไปพูดตามไปฟังตลอดนะคุณสมัครสุนทรเวชอย่างนี้ต้องไปฟังเขา นะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอย่างนี้ต้องไปฟังนะท่านเหล่านี้นี่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถเดี๋ยวคนที่ไม่ชอบท่านเหล่านี้ก็จะบอกว่าอ้าวหลวงตาไปชอบยังไงคนอย่างนั้นนะจริงๆท่านเหล่านี้เนี่ยมีความรู้มากเวลาอภิปรายอะไรต่างๆน่าฟัง คือไปฟังเนี่ยมันก็มีอาจจะมีเรื่องเท็จเรื่องอะไรบ้างแหละที่เขาฟังมัน คือพูดแล้วมันทำให้จูงใจคนให้หลงเชื่อได้ยิ่งสมัยปัจจุบันนี่โลกโซเชียลมากมายเยอะแยะเลย ยุคแห่งการใช้โซเชียล ใช้ ในการที่จะเอาคนมาเป็น back ให้กับตัวเองบางคนเป็นผู้มีผู้ติดตามมากมายเยอะแยะนี่ไปแตะต้องเขาไม่ได้นะไปแตะต้องไปสะกิดนิดสะกิดหน่อยนะเราก็จะถูกว่าถูกเสียงสะท้อนกลับคืนมา feedback กลับคืนมาทันทีเลยเพราะว่ามีผู้ติดตามเยอะอย่าไปว่าเขาไม่ได้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในโลกโซเชียลอย่างนี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเขามีความคิดเห็นอันถูกต้องยึดความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมในการดำเนินชีวิตในการใช้หลักอันถูกต้องนี้ในการทำมาหาเลี้ยงชีพเขาก็จะประสบผลสำเร็จเรื่อยไปแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าใช้ในทางเสียหายผลสะท้อนมันก็จะกลับคืนเขาเองนั่นแหละเรียกว่าทำดีย่อมได้รับผลดีทำชั่วย่อมได้รับผลชั่วผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อนเพราะฉะนั้นการยึดถือหลักแห่งความถูกต้องดีงามในการดำเนินชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราควรจะปลูกฝังความคิดเห็นอันถูกต้องให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจของเราเพื่อจิตใจของเรานี่จะได้ยึดอยู่บนฐานแห่งความถูกต้องดีงาม การพูดก็จะดีการกระทำก็จะดีการปฏิบัติต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปสู่เป้าหมายอันถูกต้องส่วนในทางตรงกันข้ามถ้าเรามีความคิดเห็นอันไม่ถูกต้องแล้ว แล้วก็ยึดถือไปนี่ก็จะเรียกว่าจะทำให้ชีวิตของเราเดือดร้อนตลอดไปเช่นเดียวกันธรรมะสวัสดีเจริญพร